สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้นะฮะจะเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมมีรายการที่ แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดสาม ซึ่งเป็นรายการเนื้อล่างแล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมแล้วก็ ในกลุ่มของ ผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รายการที่ แปดจุดหนึ่ง และ แปดจุดสาม จะเป็นเนื้อ ชุบทองโบราณลงยาแดงนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อล่างที่นิยมสุดณขณะนี้นะฮะ เหรียญสวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์จะมีทั้งหมดสองพิมพ์นะฮะ จะเป็นพิมพ์เสมากับพิมพ์รูปไข่นะครับ นี่ฮะ พิมพ์เสมาจะเป็นหลวงพ่อเต็มองค์นะฮะ ส่วน พิมพ์รูปไข่จะเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ เหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมา หลวงพ่อเต็มองค์นะฮะ เป็นรายการที่ แปดจุดหนึ่ง นะฮะ เป็นรายการชุบทองโบราณลงยาแดงนะฮะ นี่ฮะ สวยๆงามๆ เป็นที่นิยมกันมากนะฮะ ตอนนี้นะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เหรียญจะเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ เป็นหลวงพ่อเต็มองค์นะฮะ ด้านหลังนะครับ นี่อย่างกับเนื้อทองคำเลยนะฮะ ด้านหลังจะเป็นรูปพัดยศนะครับ นี่ รูปพัดยศนะฮะ เหรียญสวยนะครับ เหรียญสวยนะฮะ ผมก็เก็บมาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ รายการนี้นะครับ อันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวนะฮะ เนี่ยต่อไปก็จะเป็นเหรียญไข่นะครับ จะเป็นเหรียญไข่นะฮะ เป็นหลวงพ่อครึ่งองค์ ลงยาแดงพื้นหลังเต็มนะครับ ลงยาแดงพื้นหลังเต็มนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เหรียญนี้จะเป็นที่นิยมมากนะฮะ เหรียญครึ่งองค์นะ ราคาก็ จะแพงกว่าพิมพ์เสมา แต่ตอนนี้ก็ราคาก็พอๆกันนะครับ ราคาก็สูสีกันอยู่นะฮะ เนื้อล่างราคาแพงนะครับ นี่ฮะ การลงยา ดูการลงยาของเขา เนียนกริบ ดูหน้าหลวงพ่อ นี่ฮะ ชัดเจนนะครับ สวยๆงามๆ นี่โอ้ย เหรียญเป็นเหรียญมีชีวิตเลยนะฮะ เหรียญไข่จะเป็นเหรียญค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะฮะ หนานิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพัดยศเหมือนกันนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปพัดยศเหมือนกันนะฮะ ด้านบนจะพิมพ์คำว่าอายุยืนนะฮะ อายุยืนเป็นพระปีหก ที่กล่องจะเขียนปีหกสี่นะ ที่กล่องจะเขียนปีหกสี่นะฮะ นี่ฮะ ปีหกสี่ แต่เป็นพระที่เอาออกมาปีหกห้านี่นะครับ หลวงพ่ออายุร้อยหนึ่งปีนะครับ เหรียญรูปไข่นี่ก็ เป็นที่นิยมนะฮะ ที่นิยมชุบทองโบราณนี่ฮะ ดูหน้าหลวงพ่อชัดเจน สวยสดงดงาม นี่ เม็ดไฟยังคมเลยเนี่ยในตาหลวงพ่อ นี่ดูการลงยาเขาเพื่อนๆนี่ เลื่อนสมณศักดิ์ด้านบนนะฮะ รุ่นนี้เก็บได้นะรุ่นเลื่อนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยอนาคตผมว่า ก็ต้อง มีบ้างแหละนะอนาคตเนี่ย เหมือนเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อรวยนะฮะ คล้ายกันนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะครับด้านบนก็จะพิมพ์คำว่าอายุยืนนะฮะ เนี่ยอายุยืน นี่ครับ เหรียญสวยๆคมๆ อนาคตน่าจะมีเหรียญเกนะถ้าเหรียญเกเพื่อนๆดูตรงเส้นตัวอักษรนะฮะเห็นไหมเขาจะเล่นหางเล่นอะไรแหลมๆเนี่ยอ่า นี่ฮะอันนี้ก็เป็นจุดจ่ายตังค์ได้นะครับเหรียญเก๊ก็ทำไม่คมหรอกถ้าเกิดว่าจะทำจริงๆนะ นี่ฮะจำโค้ดไว้เป็นโค้ดพัดยศนะครับนี่ฮะเป็นโค้ดพัดนะครับ นี่ฮะหมายเลขจะตกไปด้านซ้ายนะครับ ด้านบนก็อายุยืนนะครับ เหรียญสวยเหรียญงามนะฮะ สวยๆนะครับ นี่ ด้านหน้านะฮะ ผมก็ทยอยเก็บรายการนี้รายการที่ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดสาม ผมก็เก็บเรื่อยๆถ้ามีใครมาออกมาแบ่งปันหรือว่าประมูลผมก็เข้าไปประมูลกับเขามาเหมือนกันนะฮะบางบาง บางรายการก็ได้บางรายการก็ไม่ได้เนี่ยสู้ราคาเขาไม่ไหวก็มีนะครับ อันนี้จะเป็น เหรียญเสมานะครับลงยาขอบแดงนะฮะลงยาขอบแดงนะครับ ไม่ได้ลงยาที่พื้นนะครับนี่ สวยงามนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับอันนี้คือพิมพ์เต็มองค์นะฮะ ดูเส้นไข่ปลาที่เพื่อนๆคมกริบเลยอะ นี่ฮะ ดูการลงยาของเขาลงยาได้สวยนะ นี่ แจ่มเลยอะ ดูมือเพื่อนๆดูมือ มือเห็นเล็บไหม สวยงามนะครับสวยงาม น่าเก็บน่าเก็บนะฮะ สาย พี เอส จี เอ สะพานบุญนะครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดพัดเหมือนกันนะครับโค้ดพัดเหมือนกันนะฮะ เลขก็จะตอกไว้ด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นพัดยศ ด้านบนจะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เนี่ย ผมเห็น เพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่าจุดจ่ายตังค์อาจจะอยู่ตรงห่วง ตรงนี้ เพื่อนๆดู นี่ฮะ เห็นไหมจะเอียงให้เพื่อนดู เนี่ย เป็นเส้นๆด้านบนเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเหมือนก้นหอยอะ เรียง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 กันแบบเนี้ยถ้าส่องดีๆก็จะเจอนะครับก็จะเห็นนะฮะถ้าส่องเหรียญจริงนะครับ นี่ฮะ เหรียญสวยเหรียญน่าเก็บน่าสะสมนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อนาคตผมมองว่าน่าจะไปได้นะฮะ น่าจะไปได้นะครับ ข้อมูลคร่าวๆรายการรุ่นสร้างมา หนึ่งหมื่น ลังนะครับไม่รวม ชุดนำฤกษ์นะฮะ ไม่รวมชุดนำฤกษ์นะฮะ อันนี้ก็จะมีอย่างละหนึ่งเหรียญในหนึ่งลังนะครับอย่างละหนึ่งเหรียญในหนึ่งลังนะฮะ กล่องเขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่ฮะ กล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้กล่องขาวๆนะครับ นี่ฮะเหรียญเขาสวยมากนะฮะเหรียญเขาคมมากเหรียญจริงสวยนะครับเพื่อนๆ เหรียญจริงนี่เขาสวยมากเลยนะฮะ อันนี้ผมก็พยายามทำคลิปแล้วก็ เอาลงกล้องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่ฮะ สวยงาม เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อล่างแล้วก็เนื้ออื่น มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัฒน์นี่นะฮะผมมีอยู่หลายเหรียญเหมือนกันแต่ผมจะทยอยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ผมจะทำคลิปผมจะทำเป็นคู่อย่างนี้แหละนะฮะเสมาแล้วก็เหรียญไข่นะฮะ ผมจะทำเป็นคู่ไว้นะครับให้เพื่อนๆได้เอาไป เป็นเขาเรียกว่าอะไร เอาไว้ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเช่าหาบูชานะครับว่าจะเอาเนื้อแบบไหน ลงยาสีอะไรประมาณนี้เอาที่เราชอบนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมกันนะฮะแต่เนื้อเนื้อเงินผมก็คงไม่ไหวนะฮะช่วงนี้ผมเห็นราคาแรงเหลือเกินนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี้ยแล้วก็เนื้อเงินเนี้ยนะฮะผมก็เลยเอาเนื้อล่างๆมาทำให้ทำคลิปให้เพื่อนรับชมกันนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็จะมีเนื้อล่างๆนี่นะฮะราคาก็ก็ ทางสะดวกหน่อยนะฮะราคาก็จับต้องได้นะครับสำหรับที่ใครทุนทรัพย์ยังไม่ถึงนะครับก็เล่นเนื้อล่างๆไปนะฮะ เก็บเนื้อล่างๆไปรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เก็บได้อยู่แล้วนะฮะไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็เก็บก็ดูกำลังตัวเองนะครับเพื่อนๆอนาคตผมก็ไม่รู้หรอกว่าราคาจะแรงหรือเปล่านะฮะหรือราคาจะถูกลงนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต ผมก็มีหน้าที่ทำคลิปแล้วก็ เอาข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเช่าหาบูชานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่เกจิอาจารย์ท่านไหนผมจะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ